ความรักที่ดีจะมีไหมแล้วถ้ามีความรักดีแล้วจะมาเมื่อไหร่ ในเส้นลายมือฝ่ามือนี่ก็บอกได้เช่นกันนะครับ อย่างมือตัวอย่างนี้ก็จะมีอยู่ 2-3 จุด นะที่จะเป็นตัวบ่งบอกได้นะก็คืออย่างแรกก็ แนวทางของเส้นหัวใจนี่แหละ ตัวที่สองก็จะเป็นแนวของเส้นคุ้มกัน อย่างมือนี้เนี่ยตัวนี้จะเป็นเส้นชีวิตก่อนนี่เป็นเส้นชีวิตมาแบบนี้ แล้วข้างในเข้ามาอีกเนี่ยก็จะเป็นแนวทางของเส้นคุ้มกัน เนี่ยก็คือจะมาประมาณนี้เส้นหนึ่ง คือในมือเนี่ยมันจะเป็นเส้นค่อนข้างจะ เล็กแต่มีความชัดเจนอยู่นะ เนี่ยประมาณนี้ ตัวนี้มันเป็นตัวยืนยันว่าความรักที่ดีเนี่ย หรือจะมีคู่เนี่ยมันค่อนข้างจะดูช้าสักหน่อยหนึ่งเพราะจุดเสียในจุดนี้ ตั้งแต่จุดนี้ลากขึ้นมาจุดนี้ก็30กว่าเข้าไปแล้ว เจอมันเมื่อมันเป็นเกาะ ก็ต้องเจอแน่ๆแหละความผิดหวังอกหักเนี่ย นะความไม่สมหวังในด้านความรักเนี่ยนะครับ แต่พอหลังจาก40ขึ้นมานี่เส้นมันเริ่มชัดละเส้นหัวใจนี่ เริ่มนิ่งมีความชัดเจนขึ้น แสดงว่าการควบคุมอารมณ์ของตัวเองก็ดีขึ้นไปด้วย แต่ว่าถ้าช่วงก่อนถึง35 40เนี่ย ตั้งแต่ช่วง20ขึ้นมาจนถึง35 40มันเป็นความรักที่มีแบบกระท่อนกระแท่น มีแล้วไม่จีรังยั่งยืน คู่ความรักที่ดีจะมาเมื่อไหร่มาดูในจุดนี้ จุดที่มีเส้นคุ้มกันนี่แหละในจุดนี้ อันนี้ก็เป็นแนวเส้นชีวิตที่สั้นนะตัวนี้ดูแล้วจะเป็น เราเป็นเส้นชีวิตสั้นนะครับ และเมื่อเส้นข้างในเข้ามานี่เป็นเส้นคุ้มกันมาประคองเส้นชีวิตอีกทีหนึ่ง แล้วข้างในนี้ก็จะมีเส้นคุ้มกันอีกเส้นหนึ่งซ้อนเข้ามาข้างในเนี่ยไอ้จุดนี้แหละคือเป็นจุดยืนยันว่าหากจะมีคู่ดีๆเข้ามาเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงอายุถ้าดูจากนับจากเส้นบนลงล่างมาแล้ว ก็จะสัก40กว่า45จะได้อยู่นะครับ ก็คือแนวประมาณนี้ ดูแนวตามเส้นแล้ว45หรือ42แถวๆนี้แหละนะ นี่ก็คือเส้นนี้ มันเลยเป็น2เส้น พอเส้นคุ้มกันเนี่ยตีก็คือหมายถึงความรักพอเส้นคุ้มกันเนี่ยถ้าเป็นความรักก็คือรับทุกอย่าง นะครับรับทุกอย่างช่วยเหลือทุกอย่าง มือนี้สำหรับมือนี้ก็จะอยู่สักประมาณ40กว่าๆนะตีเป็นสัก45แล้วกันนะตีเป็นสัก45แล้วกันนะตัวนี้นะสำหรับ เส้นตัวนี้นะที่เข้ามาทำงานมาประคองเส้นชีวิต เมื่อมาดูประกอบกับจุดนี้จุดที่เส้นหัวใจเนี่ย ก็คือถ้าหลังจากจุดนี้ที่มันเป็นเกาะเนี่ยมันบอกถึงความผิดหวังความเสียหาย ความยุ่งความวุ่นวายด้านความรักมันก็เลยจะต้องเกิดมาก่อนพอมาดูจากจุดนี้ขึ้นมา45ขึ้นมาเนี่ย เส้นหัวใจมันนิ่ง ชัดเจนขึ้นแต่เป็นง่ามเข้าเนี่ยอย่างนี้แสดงว่า ถ้าเป็นด้านความรักก็จะได้คู่ ที่ลงตัวกว่าที่ผ่านมาในชีวิต เพราะในเส้นเรื่องราวของเรื่องคู่ ก็อยากได้คู่ที่ดี แต่อาตมาเนี่ยจุดนี้มันก็อยู่สูงอยู่เนี่ย ก็หลัง 40 เหมือนกัน 1.2.3 จุด ยืนยันว่ามือนี้ ถ้าเป็นด้านความรักดีๆจะมาเมื่อไหร่ ก็ให้เป็นสัก หลัง 45 ขึ้นไปนะครับ คู่ที่ว่าดีหรือไม่ดีดูจากเส้นคุมกันนี่แหละ ดูจากเส้นคุมกันนี่แหละ เป็นตัวยืนยันบวกประกอบกับเส้นหัวใจ ซึ่งเป็นตัวแทนของด้านอารมณ์ความรักความรู้สึก ถ้าเส้นใจมันนิ่งมันสวยแสดงว่าการควบคุมอารมณ์ของตัวเองก็ดีขึ้น ไม่หงุดหงิดไม่โวยวายไม่วีนไม่เอาแต่ใจบ้างนะการอยู่ด้วยกันก็จะสงบสุขราบรื่นตามไปด้วย และการควบคุมอารมณ์ของตัวเองมันก็จะนิ่งมากขึ้น การปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกก็จะดีขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ และมีอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นตัวยืนยันว่า เส้นวิ่งออกมาค้ำเส้นแนวเส้นอาทิตย์ แนวเส้นอาทิตย์ก็สวยอยู่ จะมีเส้นขึ้นคู่กันขึ้นมา และข้างบนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเส้นแตกเป็นวิกตอรี่แล้วก็เป็นเส้นขึ้นคู่คู่กันขึ้นมา เป็นเส้นเล็กๆภายในนะครับ ไอ้อย่างนี้เนี่ยยืนยันว่า ตัวนี้คำเนี่ย สิ่งที่ได้การช่วยเหลือคือคู่รักคนรัก การมีโชคทางด้านการเงินด้วย จากอาชีพการทำงานด้วย จากคู่รักคนรักสนับสนุนด้วย นี้ก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นตัวยืนยัน ปัตตานีหุ้นส่วนคู่ความรัก มาสัมพันธ์ในส่วนนี้ จึงเป็นคำตอบว่าคู่ดี จะมีมาก็หลังอายุ 45 เป็นต้นไปสำหรับมือนี้นะครับ